ผมว่ามันเดินอ้อมเดินอ้อมได้ยินเสียงไหม ผมว่ามันเดินอ้อมเดินอ้อมได้ยินเสียงไหม
วันนี้มันเงียบๆ
อยากให้ข้างหลังปิดไฟอะน่า บอกให้ปิดไฟหน่อย
ตอนที่ตักขึ้นไปเนี่ยได้ยินเสียงเลยบอกดังออกดังออก
โดน ถ่ายคลิปดีกว่า
ทำไมเขาโชคดีกว่าเรา ดูสิ เขาน่าตื่นเต้นไปอยู่
อืมอยู่ในป่า
ข้างใน
คงจะสั่นแล้วแหละ
คือมันโค้งพอดีไง
ข้างในร้องเยอะมาก ข้างในน่าจะสูงใหญ่
ประมาณแปดตัว
ชุดเดิมไหม
มีพี่โวยวายด้วย
ใช่ชุดเมื่อวานไหม
ใช่ครับ แต่ไม่เห็นแม่ด้วนนะ
บัง ผมว่ามันเดินอ้อมหรือออกมันอยู่ได้ยินเสียงไหม เรียกแล้วครับเรียกแล้ว
ยังยัง